ผมเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงคนคนหนึ่ง
อืม
คือท่านก็หายไปเลยนะตั้งแต่ไม่ได้นั่งพศ
อืม อืม
คุณพนมสอนศิลป์
อืม
ความจริงเป็นตัวละครสำคัญมากนะ
อืมอืมอืม
อืม
เพราะท่านนั่งอยู่ตั้งนานนะ
ต้องอยู่สมัย
เรื่องราวทั้งหมดท่านควรจะต้องรู้นะมันไม่ใช่ไอ้รองผู้หญิงคนเดียวนะ
สมัยที่เกิดเหตุอ่ะ อืม
อืมอืมอืม
ที่โดนย้ายไปอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวสิ
เออน่าสนใจนะ
อืม น่าสน
ไม่มีใครพูดถึงชื่อนี้เลยเนาะ
น่าสนอยู่
เออเราหาตัวหน่อยดีไหม
บางคนเขาก็บางคนบางคนหมายถึงท่านอื่นๆก็เห็นไปอยู่เมืองนอกเมืองนอกก็มีไง
อ๋อเหรออืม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 
เออมีมีก็เดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยๆตามไปตามไป
อืมอืมจ้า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 
<laughs> ส่วนส่วน วันนี้เองนะวันนี้คุยกับอาจารย์เสรีวงศ์มณฑาไปเมื่อเช้าก็เลยคิดว่าวันนี้เราน่าจะคุยกับหลายๆอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ไหนๆมาทางนี้ละมาทางอาจารย์เดย์ละ วันอาจารย์
อืม
มีอีกอาจารย์หนึ่งที่คุณรัชพลคุยเอาไว้
อาจารย์ท่านนี้ โอ้ไม่น้อยเลยคุยด้วยกัน
ก็ผมคุยกับเขา อ่า
อืม
คืออาจารย์ท่านนี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยคือคือท่านไม่ได้มาสดเพราะว่าเมื่อเช้าท่านจะออกจากบ้าน
คุณวาดด้วย
อืมค่ะ
เร็ว และออกจากบ้านแล้วท่านไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อ๋อท่านไม่ไม่มีเลยไม่พก
ไม่ใช้มือถือไม่
ท่านยัง
อ๋อ
ใช้
อนาล็อก
ไม่มีเลย
มือถือ ไม่ใช้
ท่านยังหนึ่ง
ไม่ใช้
ท่านยังหนึ่งจุดศูนย์อยู่
มีหรือไม่มีไม่ทราบแต่ท่านไม่ใช้
อ่าค่ะ ค่ะ
อาจารย์สอศิวลักษณ์ครับ และตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์สอศิวลักษณ์แล้วครับอาจารย์ครับตอนนี้ข่าวของวงการพุทธศาสนาดังต่อเนื่องมาตั้งแต่ธรรมกายจนมาถึงตอนนี้เป็นเงินทอนวัดแล้วก็ตามติดไปด้วยความขัดแย้งที่ดูเริ่มจะจะจะงอกเงยต่อเนื่องมาระหว่างสำนักพุทธกับ ทางพศกับมศนะครับอาจารย์อาจารย์เองก็ก็ก็อยู่กับตรงนี้มาตลอดแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้มาตลอดจนถึงวันนี้แล้วอาจารย์มองยังไงฮะ
ปัญหาของเมืองไทยเวลานี้นะครับ เราไม่ได้ถือพุทธที่เนื้อหาสาระ
อืม
เรานับถือลัทธิทุนนิยมบริโภคนิยม เพราะฉะนั้นคนก็ตื่นเต้นกับวัตถุกับเงินทอง
อืม
คณะสงฆ์เองก็ไม่เป็นที่ข้อยกเว้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำนุบำรุงคณะสงฆ์ก็ต้องตีประเด็นนี้ให้แตก ผมอยากจะพูดให้ฟังนะครับ
ครับ
ครับ
สมัยเมื่อเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์กีมารชิโน เป็นเจ้าคณะจังหวัดธนบุรี ก่อนที่จังหวัดธนบุรีจะร่วมกับจังหวัดพระนคร
อืม
ท่านตั้งมาตรการเลยครับ ทุกวัด จะต้องทำบัญชี แยกของสงฆ์ออกจากของส่วนตัว
อืม
ท่านให้ผมช่วยหาคนไปสอนให้พระทำบัญชีให้เป็น
อืม
แล้วท่าน ตรวจบัญชีวัดทุกแห่งทุกเดือนครับ ถ้าผิดพลาดท่านสอนให้ ถ้าไม่ทำตามหรือเบี้ยว
อืม
ท่านสั่งถอดจากเจ้าอาวาสเลยครับ
อืม
ครับ
ได้ผลมากครับ เพราะพระเนี่ยนะครับ พูดอย่างตรงไปตรงมา ค่าตัวของพระเนี่ยบาทเดียวนะครับ
อืม
ผิดเงินเพียงบาทเดียวหมดความเป็นพระแล้ว
อ่า
อืม
แต่ประเด็นนี้เราไม่สนใจกันครับ ปล่อยให้พระมีเงินกัน เพราะการมีเงินนั้นน่ะ
อืม
ทางพระวินัยถือว่าเป็นนิสกีปาจิตตี คือปลงอาบัติไม่ตก
อืม ครับ
ต้องเอาเงินนั้นโยนทิ้ง ไม่ยินดียินดีกับเงิน เพราะพระต่างจากเราตรงนี้เอง ถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ตก การศาสนาไม่มีทางที่จะโปร่งใสครับ ก็จะเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆ
อืม ครับแล้วทีนี้ไอ้ไอ้ที่ท่านเล่ามาแล้วมันไปหายไปตอนไหนที่เลิกทำบัญชีกันเนี่ย
เมื่อรวมจังหวัดพระนครกับธนบุรีแล้วเนี่ยท่านก็หมด
อ่าฮะ
อำนาจที่เป็นเจ้าคณะจังหวัด
อ๋อ
เพราะพระจังหวัดพระนครดีใจกันมากเลยกลัวท่านจะข้ามไปตรวจฝั่งพระนครด้วย
อ๋อ
อันนี้นี่เสียมาตั้ง
<laughs>
สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วนะครับ
อ๋อ
อืม
และจนปัจนี้ก็ไม่แก้ไขกันมันก็เลวเละไปเรื่อยๆเลยครับ
อืม อืม
ธรรมกายเป็นเพียงตัวอย่างแห่งความเลวร้ายแต่แทบทุกวัดเลยครับ
อืม อืม
แทบทุกวัดเลยเรื่องนี้รัฐต้องเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
อืม
อืม
รัฐต้องมีความกล้าหาญ แต่คสช.นั้นเป็นคณะ รัฐบาลเผด็จการซึ่งไม่มีความกล้าหาญอะไรเลยที่แก้ปัญหา
อืม
ถ้าแก้ปัญหาไม่ยากครับออกกฎหมายมาเลยครับ
อืมให้ทำบัญชีเลย
พระได้รับเงินเท่าไหร่จะต้องแจ้ง
อืม อ่าฮะ
และคนที่ทำบุญถวายพระเท่าไหร่ ลดภาษีเขาได้ด้วยมันก็เริ่มจากจุดนี้ครับ
อืม อืม
ครับ
เริ่มจากความโปร่งใสอันเป็นเป็นอันแรกเลยแ
ครับ
ครับ
ล้วต้องแยกของส่วนตัวของสงฆ์ออกจากกันทำเท่านี้เองมันไม่ยากเย็นครับ
อา อาจารย์ครับ ครับ ครับ ครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินเรื่องแบบนี้ระหว่างข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างพศหรือมศอะไรเนี่ยนะครับเพราะว่าปกติแล้วก็จะร่วมด้วยช่วยกันไปปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ถือว่าเป็นเป็นของใหม่ไหมฮะหรือมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ในอดีตครับอาจารย์
คือมันใหม่ตรงที่มันดังขึ้นมานะครับ
อืม
แต่มันงุบงิบกันมานานแล้ว
อืม
อืม
งุบงิบกันมานานแล้วนะครับ
ครับ
ผมจะเล่าให้คุณฟังเลยพระตะกอนเนี่ย ท่านไม่กล้าเอาเงินไปฝากธนาคาร
ครับ
อืม
ท่านก็ให้คุณหญิงคุณนายยืมไปออกดอกเบี้ยกัน
อืม
เนี่ยสมเด็จองค์หนึ่งเลยนะครับ
อืม อืม
อืม
ให้คุณหญิงคุณนายเอาไปออกดอก และคุณหญิงคุณนายนั้นลดคว่ำเงินหายไปเจ็ดล้าน
อืม อืม
อ๋อ
ท่านเข้า ไอ ซี ยู เลยครับ
อ๋อเครียด
เป็นลมเข้าไอ ซี ยู เลย
โถ
อืม
เห็นไหมครับแต่เรื่องพวกนี้ไม่มีใครกล้าพูด
อืม
ฮะฮะ
เรื่องนี้อาจารย์พุทธทาสบอกกับผมเองเลยนะครับ
อืมอืม
ฮะ
อืม อืม
แล้ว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 ท้องที่ที่เกิดนี้ที่ไหนอาจารย์พอจะจำได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ท้องที่ที่เกิดเรื่องที่อาจารย์เล่าเมื่อกี้นี่ที่ไหนพอจะพอจะบอกได้ไหมครับ
อ๋อผมจะไม่เอ่ยชื่อท่านนะ
อ๋อโอเคครับ
ไม่เอ่ยชื่อท่านและวัดท่าน
อืม ครับ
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 แต่ท่านเป็นสมเด็จเลยนะครับ
นี่ผม อ๋
ครับ
อ
แต่นี้เหตุการณ์ตอนนี้นะฮะอาจารย์ก็มันก็เหมือนกับว่าพอพอพอสอเริ่มเข้าไปตรวจสอบเรื่องเงินทอนวัดเงินที่เป็นเงินปริยัติธรรมอะไรต่างๆก็มีเอ่อคณะสังฆาธิการหรือพระเอ่อระดับเจ้าคุณออกมาบอกว่าเฮ้ยพระแตะต้องไม่ได้นะทำแบบ
ครับ ครับ
อืม
นี้ทำลายศาสนามัน
พระแตะต้องไม่ได้พระก็เสียคนดีครับ
อืมอืม
อืม
เพราะสมัยโบราณของเราเนี่ยนะครับ ชาวบ้านดูแลพระ
อืม
พระช่วยชาวบ้าน
อืม
ถ้าพระผิด นะยกตัวอย่างเนี่ยช่วงนี้เข้าพรรษานะครับ
ฮะ
เข้าพรรษาคือให้พระมาอยู่ด้วยกันสามเดือนไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเลยอยู่ด้วยสังฆสามัคคีเขาถึงจะทอดกฐินครับ
อืม อ่า
การทอดกฐินแสดงว่าพระท่านสามัคคีกันตลอดสามเดือน
อ่าอ่าอ่า อ่า
ถ้าเผื่อว่าพระทะเลาะกันเขาไม่ทอดกฐินครับ
อืม
ก็ไม่จองกฐินเลย
กฐินตกพระ
อืม
อืม
เสียหน้ามากแต่เดี๋ยวนี้กฐินกลายเป็นเรื่องหาเงินไปแล้วครับ
อืม
เออ
โฆษณาหาเงินกัน
เอ๊ะอย่างนี้เรา
วัดไหนได้มากได้น้อยเลอะเทอะกันถึงขนาดนี้แล้วครับ
งั้นเราเราเสนอประชาชนไหม
แล้วบอกแตะต้องครั้งไม่ได้ไม่ได้ต้องแตะต้องพระครับ
เราเสนอชาวบ้านไหมว่าเออถ้างั้นก็บางวัดก็อย่าไปจองกฐินเลย
อืม
ชาวบ้านเขาดูแลพระมาตลอดครับสมัยก่อนนะครับ
อืม
อืม
เนี่ยที่สวนโมกเก่าเนี่ยเมื่ออาจารย์พุทธทาสย้ายไปอยู่สวนโมกใหม่แล้วเนี่ย
ฮะ
ครับ
อ่า
สวนโมกเก่าก็มีพระมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ พระ
อืม
อืม
ไปนอนกับผู้หญิงครับ
อืม
รุ่งเช้าชาวบ้านเขาเอากางเกงมาถวายเลยครับ
อืม
อ
โอ
ให้สึก
ื
้
ม
เพราะชาวบ้านเขาดูแลพระครับแต่ตอนนี้ชาวบ้านเลิกสนใจพระ เพราะบ้านเมืองมันซับซ้อนมากขึ้น
อืม อืม
อืม
ชาวบ้านเห็นพระเป็นเพียงพิธีกรเป็นพราหมณ์มาทำพิธีเท่านั้นเองแล้วไม่สนใจพระอีกต่อไปแล้ว
อืม ไอไอคำว่าบวรมันหายไปนะ
เราต้องสามารถสร้างให้สถาบันสงฆ์เป็นผู้นำชาวบ้านครับเป็น
อืม
อืมอืม
สังคมซึ่งชาวบ้านมองไปด้วยความเคารพเลื่อมใสแต่ความเคารพเลื่อมใสนั้นจะต้องตรวจสอบได้ตลอดเวลาครับ
อืม
อืม
แต่พอแตะต้องไม่ได้เสร็จเลยแต่ต้องไม่ได้พระก็ไปอารัชชีกันเยอะแยะเลยครับเวลานี้
อืม อืม
เวลานี้เลยใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
อาจารย์ครับยังพอมีทางรอดให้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 เดินต่อไปได้ไหมฮะ
คือตราบใดที่รัฐบาลอ้างว่าเป็นองค์อุปถัมภ์คณะสงฆ์รัฐบาลก็ต้องเข้ามาอุ้มสิครับ
อืม
ต้องออก
อืม
อืม
กฎหมายมาเลย
ครับ
ออกกฎหมายเลยว่าพระจะต้องเดินตามนี้ตามนี้ตามนี้
อืม
นะครับเมื่อรัชกาลที่หนึ่งนะครับ เรื่องถวายนิตยภัตเนี่ยพระเคยถวายพระพรถวายนิตยภัตนิตยภัตเนี่ย
ครับ
ทำให้พระเสีย
อืม
เอาเงินถวายรัชกาลที่หนึ่งท่านสั่งเลิกเลยครับ
อืม
อืม
เห็นไหมครับ
อืม
อืม
ครับดังนั้นก็อาจารย์ดูแล้วฮะ
แล้วเดี๋ยวนี้นะครับนิตยภัตพระเนี่ย ได้กันเป็นหมื่นนะครับ
อืม
สังฆราชได้สองหมื่นสามหมื่นนะครับเหมือนฆราวาสไปแล้วมันน่าเกลียดมาก
อืมอืม
อืมอืม
อืมปฏิรูปวงการสงฆ์นี่อาจารย์มองว่าเป็นทางออกทางรอดได้ใช่ไหมครับยังมีหวังได้ทำได้อยู่แล้วทำมาหลายครั้งแล้ว
ทำได้ครับแต่ว่า แต่ว่าโยมจะต้องกล้าหาญ
ฮ่าโยมจะต้องกล้าหาญ
แต่ผมไม่เห็นเลยว่าคสช.จะกล้าหาญ
อื
เอาล่ะครับ
ครับ
มอืม
ครับก็ถือว่าอาจารย์พูดดังๆออกไปแล้วนะครับอาจารย์สอครับโอกาสหน้า
ก็หวังว่าคงจะมีคนฟังนะครับ
ครับผมอาจารย์
ครับครับ
และไม่เห็นด้วยกับผมก็อภิปรายกันให้กว้างขวางจะช่วยมากครับ
ครับ
เพราะประชาธิปไตยมันเกิดขึ้นด้วยมีการอภิปรายกันกว้างขวางไม่
ครับผม
อืม
ครับ
เห็นด้วยไม่เป็นไรครับ
ครับ
อืม
ออกความเห็นต่อต้านกันให้มันดังไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ครับ
ครับผม
กราบครับอาจารย์ครับขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์ครับ
จริงๆมีเรื่องเมื่อวานมีใบปลิวอีกใบหนึ่งนะเป็นแถลงการขององค์กรสังฆาธิการแห่งคณะสงฆ์ไทยอันนี้ออกมาเป็นฉบับที่สองแล้ว
นี่องค์กรนี้ก็มีปัญหานะ
เออใครใครอยู่กันบ้างยังไง
ก็เออนั่นน่ะก็ก็เออ
ที่ไหน ที่ไหนอย่างไร
เออเออ
อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อแต่ว่าตอนนี้ค่ะไปที่ศาสตราจารย์ศรีศักร วัลลิโภดมนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมนักวิชาการอิสระด้วยอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ศรีศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับแหมมาโค้งนี้ถือว่าเป็นโค้งใหญ่มากสำหรับพระพุทธศาสนาครับอาจารย์
ครับครับ
ปรากฏการณ์นี้อาจารย์มองยังไงฮะ
คือผมอยากจะปัญหาว่าปัญหาใหญ่มา
สีแตกนะ
ปัญหามันมีอยู่สองปัญหา
อืม
ปัญหาหนึ่งคือคอร์รัปชัน
อืม
อืม
นะฮะทั้งทางสงฆ์และทางสำนักพุทธ
อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้แล้วปัญหาที่สองคือการใช้อำนาจ
ครับ
อืม
ซึ่งรัฐซ้อนรัฐอยู่
อืม
นะอย่างที่พระผู้ใหญ่ออกมาพูดถึงเนี่ยนะฮะ
อืม
นั่นเป็นการมองว่า สงฆ์เป็นรัฐอีกรัฐหนึ่งนะ
อ่า
อื ม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่ามายุ่งกับฉันฉันจัดการฉันเองอืม
ที่ไม่ยุ่งกันใช่ใช่อันนี้เป็นไปได้ไหมสังคมไทยเป็นปัญหาใหญ่รัฐบาลต้องยอมรับอ่ะ
อืม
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 นะเพราะสมัยก่อนเนี่ยเมื่อผู้เจ้าหลวงท่านพยายามท่านสร้างขึ้นมานะในฐานะที่เป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกเนี่ย
อืม ครับ
ท่านให้สงฆ์ก็ดูแลกันเองใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
แต่ พระมหาพระมหากษัตริย์คุมทั้งสองฝ่ายทั้งสองอย่าง
อืม
อืมครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะอำนาจสูงสุดอยู่ที่พระมหากษัตริย์
อืม ครับ
แต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีนี่
อืม
อืม
มันก็โต้แย้งกันไปแบบนี้
อืม
แล้วทีนี้มันก็กินไปถึงเรื่องหลายอย่าง
อืม
เรื่อง เรื่องตั้งกฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมามันทำให้เกิดการขัดแย้งกับสังคมขึ้นมากมาย
อืม
อืม แล้ว
ปัญหาใหญ่ๆปัญหาเนี่ยมันเป็นลักษณะของอย่างเงี้ย
ครับอาจารย์ครับพอพอจะเข้าไปจัดการเนี่ยนะครับคือตอนนี้มันมีกระแสว่าเออสำนักพุทธก่อนหน้านี้ที่ไม่รู้เพราะว่าอย่างที่เอาหลักคนก็มองกันว่าก็ก็มาด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้พอไม่ได้มาด้วยกันปุ๊บกลายเป็นความความขัดแย้งก็ก็อ้างเหตุว่าเอ๊ะพระจะลุกขึ้นมา
ใช
ลุกขึ้นมาไม่เอาด้วยอืม
่ ใช่นี่คือปัญหาคอร์รัปชันใช่ไหม
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
ครับเงิน
เจ้าหน้าที่
นั่งทับกันไว้
ทอนอืม
ไม่ทำเจ้าหน้าที่ไม่ทำตามที่ถูกต้องตามกฎตามระเบียบกฎแบบแผน
อืม
อย่างมีจริยธรรมนะฮะแต่มันก็มีแต่ขณะเดียวฝ่ายสงฆ์ก็
อืม
เลอะเทอะคือต้องการเงิน
อืม
ทีนี้ปัญหาเงินเนี่ยมันไม่ได้บำรุงวัดมันเงินเข้าส่วนตัวอะไรพวกนี้นะฮะบางทีพระใหญ่ๆมีอะไรนะมีไอ้
อืม
อะไรสมุดธนาคารส่วนตัวอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
จริงแล้วนี่มันเป็นไปไม่ได้ในสมัยก่อนนี้พระจะมายุ่งทางโลกไม่ได้
อืม
มันเรื่องฆราวาส
อืม
นะเพราะฉะนั้นในในในวัดเนี่ยนะเขาต้องมีคณะ วัดเป็นของชุมชนชุมชนก็ต้องมีคณะบุคคลจัดการให้พระอย่าเกี่ยวข้องเกี่ยวไม่ได้
อืม อืม
แต่ทีนี้หลังจากที่มีกฎหมายแล้วพระเข้าไปยึดครองหมด
อืม
ใช่ไหมมันถึงเกิดอาการไล่ที่ชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยกรณีวัดกัลยาเลยมากมายเหลือเกิน
อืม
อืม
ซึ่งที่ดินเหล่านั้นบางหลายครั้งเนี่ยมันเป็นที่ดินพระราชทานเขาพระมหากษัตริย์สร้างวัด คนโบราณสร้างวัดเขาต้องอุทิศคนให้เป็นค่าพระ
อืม
อืม
เขาอยู่ติดที่เขาทำกินอยู่
อืม
แต่ว่าเปลี่ยนกฎหมายแล้วไปจัดการมันก็วุ่นวายสิ
อืม
อืม
ค่ะ
นะฮะ
อาจารย์และกรณีที่พระเนี่ยออกมาต่อต้านสำนักพุทธออกมาแสดงความไม่พอใจต่างๆนานาเนี่ย มันก็ดูแล้วไม่ใช่กิจของพระนะพระอดีตก็ไม่มีการทำแบบนี้นะคะ
นี่นี่คือการแสดงอำนาจ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นคณะเป็นเป็นรัฐซ้อนอยู่ใช่ไหมมีมี bureaucracy ของตัวเองใช่ไหม
อืม อืม
อืม
มีตั้งพระชั้นผู้ใหญ่เป็นลำดับมันเลยมีอำนาจลดหลั่นไปเลย
อืม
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 ใช่ไหมฮะ
อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นของชุมชนที่จะดูแลกันเองอย่างเก่าเนี่ย
อืม ก็ต้องต้องสังคายนาต้องปฏิรูปกันจริงจังอืม
อ๋อแน่นอนที่สุดแต่ปัญหาใหญ่คือคุณจะมีรัฐรัฐซ้อนรัฐอย่างนี้ไม่ได้
อืม
อืม
สมัยก่อนนี้ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองพระมหากษัตริย์ท่านมีอำนาจสูงสุด
อืมอืม
ครับ
ใช่ไหมแต่มันนี่มีนี่ก็เลยว่าทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายฆราวาสเกรงใจฝ่ายสงฆ์
อืม อืม
ใช่ไหม
คือเนี่ยผมกำลังจะบอกเลยว่าคฤหัสถ์เนี่ยเกรงใจมากอาจารย์ คือคือไม่อยากจะเข้าไปดูในกระเป๋าสตางค์พระเลยด้วยซ้ำคือวันนี้พูดบอกว่าเอาแค่เงินที่เข้าวัดก่อนมาดูแลบัญชีวัดยังไม่ได้พูดบัญชีส่วนตัว
ใช่ ใช่ ใช่
ยังอาละวาดขนาดนี้ แล้วมันจะไปต่อยังไงอาจารย์
คือมัน ก็นี่ไง ไม่ผมว่าถามว่าการอำนาจเนี่ยมันเป็นไม่ได้ต้องจัดการสมัย
อืม
อย่าให้มีไอ้รัฐซ้อนรัฐอันนี้อยู่
อืมอืมอืม
อืม แต่แต่นี้คนทำก็ต้องเป็นคสชละเนาะ
ใช่ไหม คสชแล้วต้องต้องเกณฑ์นักวิชาการหลายอันมาคุยกัน
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดช่องว่างคอร์รัปชันในทั้งสองฝ่าย
อืม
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 คือที่น่าสงสารคือผู้อำนวยการพุทธศาสนาคนใหม่
ฮะ
ครับครับ
เขาคงปฏิบัติไปตามกฎหมายแต่ว่ามันก็ขัดแย้งผลประโยชน์
อืมอืม
อืม
อาจารย์อาจารย์มองอันนี้อันนี้มองไปเข้าไปในฐานะที่เราสังเกตการณ์กันนะครับเราก็เขาไม่ได้เข้าไปในคดีอย่างใกล้ชิดนักแต่ยังไงก็ตามคือแน่นอนล่ะมีมีคฤหัสถ์ที่คอร์รัปชันทีนี้เงินทอนเนี่ยพระต้องเอาด้วยทีนี้พระจะรู้หรือพระจะไม่รู้คงมีทั้งสองแบบไหมอาจารย์หรือไม่รู้ไม่ได้หรอกคือหลายท่านก็บอกว่าไม่รู้ไม่ได้ของมันนี้มันไม่รู้ไม่ได้
อย่างนี้นะฮะพระดีก็เยอะคิดว่า
ฮะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพระดี
ครับ
พระชั่วประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ไอ้พระพวกนี้มันไม่ใช่พระ
อืม
แล้วบางคนก็มียศปรีถาบรรดาศักดิ์
อืม
อืม
เราก็ไปยกย่องเขาแล้วพวกนี้มีอำนาจ
อืม
มันถึงเกิดมาตลอด
ครับ
อืม
นี้เวลามีเรื่องมันก็ปลาเน่าคลองเดียวมันเน่าไปหมดเลย
อืม
เข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามมันก็ต้องไปว่าไปตามนั้น
อืมอืม
แล้วแล้วแล้ว
มันไม่มีการจัดการที่ถูกต้อง
อืม
อืมแล้วอย่างตอนนี้ก็มาขู่จะคว่ำบาตรจะนู่นนี่
อืม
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 ก็โอ้ไปกันใหญ่
อาจารย์
คือขณะนี้
เออ
มันก็มีผลกระทบอย่างที่ข่าวมันออกมาเนี่ยมันเป็น social sanction อย่างหนึ่ง
อืม
อืม
ข่าว Facebook ข่าวสื่อเนี่ยนะ
ฮะ
อืม
เป็น sanction อย่างหนึ่งที่จะ
ฮะ
ครับ
ที่จะเปิดช่องให้มีการจัดการขึ้นมาแต่
ครับ
อืม
ก่อนนี้มันเงียบ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
สิ่งที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเสียงสื่อก็แย่ส่วนหนึ่งของสื่อก็ดี
อืม
อืม
Facebook ก็ดีแล้วมีทั้งดีทั้งเลว
ครับ
อืม
มันก็เห็นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมามันประจานขึ้นมา
เข้าใจครับ
มันก็เปิดโอกาสให้คนที่เขามีความถูกต้องความเที่ยงธรรมเนี่ยใช้วิจารณญาณได้ถูกต้อง
อืมอืมอาจารย์พูดถึงอำนาจของพระเมื่อสักครู่อำนาจของพระมาจากไหนฮะ
อืม
ก็ที่จริงๆอำนาจของพระมันไม่มี
ฮะ
มันไม่มี สมัยก่อนเนี่ยเห็นไหมฮะถ้าคุณไปดูพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกอ่ะอำนาจของพระมีที่ไหน
อืม อืม
พระอยู่ในวัดน่ะดูแลกันเองใช่ไหม
อืม อืม
พระมหากษัตริย์ก็เกี่ยวข้องไอ้พวกนี้ทำเองมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
อืม
มันอำนาจสูงสุดของรัฐเขามีอยู่นี่
อืมตอนนี้ตอนนี้อำนาจของพระก็น่าน่าจะมาจากศรัทธาของประชาชนแต่ตอนนี้ประชาชนก็ไม่ควรจะไปศรัทธาพระที่ไม่ได้ประพฤติในศีลในธรรมไหมฮะ
ด้านนามันมันไปสัมพันธ์กับหลักไอ้ความสอนทางพุทธศาสนาว่ามันถูกต้องหรือไม่
ครับ
บางทีบางทีก็ล้าหลังเปิดช่องว่าง
อืม
มันมีการพิจารณาปรับปรุงอยู่เรื่อย
อืม
นะแต่สิ่งที่เราเห็นชัดๆว่ามันผิดคือพระนี่ไม่ควรจะมายุ่งกับทางโลกใช่ไหม
อืม อืม อืม
นะฮะเอาง่ายๆเอาง่ายๆคุณถามว่าพระเนี่ยมีสิทธิ์ที่สร้างกุฏิเป็นปราสาทราชวังได้ไหม
ครับ แหม มันก็ไม่ไม่ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์นะครับอืมอืม
คุณตอบอ่ะ มีที่ไหน
อืม
คนไม่มี
อืม
มีเมืองไทยเท่านั้นเองที่ทำบ้าๆบอกันน่ะ
อืม
ครับ
อาจารย์อย่าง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 เมื่อสักครู่เราคุยกับเอ่อปสศิวรักษ์นะท่านก็บอกว่าโอ้ยสมัยก่อนเนี่ยเอ่อชาวบ้านเนี่ยถ้าเห็นพระไม่ดีก็อย่างหน้าหน้าเข้าพรรษาเนี่ยพอออกพรรษาไม่จองกฐินเลยอย่างเงี้ย มันจะไปถึงขั้นนั้นไหม
เขาบอยคอตเอาเขาบอยคอตเอา
เออเนาะ
เออ
ใช่ถ้าบอยคอตถ้าหากว่าผิดผิดผิดไอ้เป็นอลัชชีนะไปยุ่งเรื่องเมื่อทางเพศนะเขาเล่นงานเลยนะ
เออ
จับสึกถวายกางเกงเลยอาจารย์อืมอืม
บอกนะ ใช่ใช่ไล่เลยนะแต่
อืม
เออ
ว่าเขาคือเขาทอเลตมากชาวบ้านเนี่ย
อืมอืมอืม
เออ
นะเขาไม่ทำแต่ถ้าไม่หนักเขาไม่ทำหรอก
อืม อืม อืมอืม
เออ
ก็อาจจะบอยคอตไม่ทำบุญทำบุญให้รู้ตัวไป
แต่ตอนนี้มันเหมือนการมีส่วนร่วมของ
ครับ
โอ้โห
ประชาชนน้อยลงนะ
อืมอืมอืม
ทีนี้เพราะอะไรมาเพราะมันมีคนมีอำนาจมีทุนเข้าไปเสริมวัด
อ่
เออ
เรื่องการเมือง
า
เออ
อ่าเอาพระเป็นหัวคะแนนเออ
ใช่ไหมนะ ใช่เพราะฉะนั้นไอ้วัดเนี่ยมันไม่ได้เป็นของชุมชนอีกต่อไปแล้ว
เออ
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 มันเป็นของใครก็ไม่รู้
เออเออเออ
<laughs> อาจารย์ผมเคยผมเคยถามนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งหลังใหม่คือผมก็ถามเรื่องพระแบบนี้ว่าว่าทำไมมันถึงมีความผิดกฎหมายเกิดขึ้นแล้วไม่ได้มีการจัดการจากรัฐนายกท่านนั้นมาจากการเลือกตั้งอาจารย์บอกว่าพระมีอำนาจที่มีอำนาจลักษณะเดียวกับที่มาเฟียมี
ก็ใช่มาเฟียมาเฟียในผ้าเหลืองเลยจะบอกก่อน
ผมก็เลยตกใจผมก็ถามนายกท่านนั้นในอดีตนะครับว่าตกลงพระกับมาเฟียในเรื่องเดียวกันใช่ไหมนายกบอกว่าถ้าพระไม่ดีก็เป็นเรื่องเดียวกับมาเฟียอาจารย์
มันก็มาเฟียมาเฟียก็คือมาเฟีย
อืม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 
ใช่ไหม
อืม
คือคุณเวลานี้นะถ้าคุณอยากคิดจะเป็นพระเนี่ยนะคุณดูใน
อืม
ในบทสวดมนต์สุปฏิปันโนอ่ะ
ครับ
พระสงฆ์คือพระสุปฏิปันโน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
คือที่ต้องปฏิบัติตามนั้นนั้นไม่มีอำนาจ
อืม
แต่ก็มีแนวคิดอีกอันหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นเป็นแบบพระโพธิสัตว์
อืม
เป็นพระที่ช่วยชาวบ้านอย่างหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อืม
หลวงพ่อคูณหลวงต่างๆที่เป็นเกจิอาจารย์เนี่ยท่านทำเพื่อ ช่วย ในหลายๆด้าน
ในลักษณะ
ครับ
ใช่ไหม
สงเคราะห์อ่ะ
สงเคราะห์อืมอืม
สงเคราะห์
ครับ
วัดชุมชนหลายอันขยายใหญ่โตเพราะบทบาทของพระ พระสอง
พัฒนาเออ
สองอา
อืมอืม
เออ
ท่าน
อืม
คือสุปฏิปันโนนี่ท่านเน้นไปทางอรหันต์
ครับ
แต่ถ้าหากว่าทาง
อืม
เกจินี่ท่านเน้นไปเรื่อง ช่วยเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะ
อืม
อืม
เน้นไปถึงเรื่องเป็นพระโพธิสัตว์คือช่วย ให้คนรอดพ้นจากความทุกข์เขา
อืม
ครับ
ไม่ใช่ไปโอเวอร์ไปขายของเครื่องรางของขลังกัน
อาจารย์ครับ
อันนี้คนละเรื่องกัน
อ่าอาจารย์คสชที่เข้ามาเนี่ยบทบาทหนึ่งของคสชที่ปวารณาตัวไว้เนี่ยบอกว่าจะจะจะประกาศว่าจะปราบจะล้างผู้มีอิทธิพลพูดง่ายๆคือจะปราบมาเฟียดังนั้นถ้าพระเป็นมาเฟียคสชต้องปราบได้สิครับอาจารย์
ไม่ได้หรอก เพราะพระหลายๆองค์ก็เป็นเป็นอาจารย์ของของพวกคนไม่มีอำนาจ
โอ้โห
โทถังโท โอ
เอาแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้พอมีกระแสเรื่องนี้ก็อีกฝากนึงก็บอกว่าโหเนี่ยมันเป็นขบวนการทำลายศาสนาอาจารย์มองไง
้ย
มันไม่มัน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 ไม่ใช่กระบวนการมันเกิดขึ้นโดยตรงเลย
เนอะมัน
มันก็เกิดขึ้นมาในใน ความความไม่มีระบบของมันน่ะ
อืม
ฮ่า
มันทำให้ถูกต้องในการใช้อำนาจ
ฮ่า
ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ฮ่าฮ่า
มันเรื่องมันอย่างนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ละเมิดสิ่งที่เป็นศีลธรรมไปหมดแล้ว
อืม
อืม
จริยธรรมศีลธรรมเนี่ยมันไม่แยกกันมันคืออะไร
อืมอืมอืม
อืม
แต่ปัญหาเมืองไทยขณะนี้ในภาพรวมคือสังคมที่ไม่มีศีลธรรม
อืม
อืมอืมเราเราไปเราไปแต่พิธีกรรมเราไปแต่เรื่องความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อาจารย์อย่างนั้น เออ อย่างนั้นเราจะทำยังไงกันอาจารย์คือเราในที่นี้คือประเทศไทยทั้งหมดสังคมทั้งหมดเราทำยังไงกัน
ก็ไม่รู้ที่อันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าผมเวลา เวลาจะวิจารณ์ในเรื่องสังคมเรื่องนี่นะมันก็ไปเรื่องตามแบบประชาธิปไตยแบบฝรั่งเขาว่ากันนั่นแหละ
อืม
เอาปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองไทยมาถกกันไม่มีเลยว่าจะแก้ไขยังไง
อืม อืม
คือต้องมีตัวแบบอ้างอิงจากที่โน่นที่นี่บ้าๆบอแล้วเรากูเราเราเราทำยังไง
อืม
สังคมเป็นสังคมที่มันขาดสติปัญญา
อืม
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 แต่อาจารย์ผมผมวันก่อนผมก็ตั้งข้อสังเกตนะว่าเออในจังหวะเวลาเนี้ยจากไอ้เรื่องที่มันนั่งทับอุจจาระอะไรกันมานานแล้วมันโป่งออกมาฝีแตกขนาดนี้แล้วก็ในจังหวะเวลาที่โอเคเราก็มีรัฐบาลที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในอนาคตมีรัฐธรรมนูญใหม่มีพระสังฆราชพระองค์ใหม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่เราถือโอกาสนี้ทำสิ่งดีๆจรรโลงสังคายนาปฏิรูปกันแบบจริงจังเนี่ยผมว่าชาวบ้านก็
เอาด้วยแล้วอืม
ก็แซ่ซ้องนะ
ผมคิดว่าปัญหาเนี่ยอย่าไปหวัง
อืม
มาจากข้างบน
อืม
ต้องมาจากข้างล่าง
อ่าอ่าอ่า
อืม
เดี๋ยวพระเจ้าพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทำจากข้างล่างนะ
อ่า
อืม
ใช่ไหม
อ่าอ่า
อืม
แต่เป็นเนื้อแท้ของชุมชนแต่ละแห่งให้เขาพัฒนาขึ้น
อ่า
ครับ
นะ
ครับ
ถ้าเราทำอย่างนี้แต่ชุมชนเนี่ยเขาเริ่มปฏิบัติ
อืม
อืม
ใช่ไหมเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างเครือข่ายออกมา
อืม ครับ
อืม
มันก็ทำได้แต่
อืม
อืม
นี่มันมันไม่มีชุมชน
อืมอืม
อืม
เพราะอะไรจากที่มันมาจากข้างบนจากข้างนอกเนี่ยมันทำลายความเป็นชุมชนหมด
อืม
อืม
เขาไม่มีอำนาจตัดสินใจไม่มีทิศทางไม่มีอะไรมันเป็นรัฐเขาหมดเลย
อืม
อืม
อันนี้คือปัญหาสุดที่เกิดขึ้น
อืม โซเชียลมีเดียถือว่ามันมาทดแทนไอ้สิ่งเหล่านั้นคืออาจจะไม่ได้ทดแทนกันในเชิงร้ายคือเราก็จะบอกว่าถ้าเราใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้ามาจัดการเป็น
ถูกต้องถูกต้อง
social sanction อย่างที่อาจารย์เปรยไว้ไปไหวไหมฮะไปไหวไหมอาจารย์
ถูกต้อง ถูกต้อง โซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นที่ต้องสื่อเผยสื่อสารให้ได้ดีให้ดี
อืมอืม
แต่ต้องมีคือแต่ว่าต้องมีจริยธรรมนะเราต้องเข้าใจว่าเราทำหน้าที่อันนั้น
อืม ครับ
เรา
อืม
ครับ
จะช่วยได้บ้านเมืองได้
อืม
ขณะนี้อย่างเรื่องศาสนาเนี่ยมันมีมันก็มีการเคลื่อนไหว
ครับ
คนที่นับถือพุทธศาสนาแต่มันเป็นลักษณะเป็นพวก escapist
อืม
คือ
เอาตัวรอดภายเฉพาะทาง
อืม
คือไม่อยากยุ่ง
อืม
ว่าเขาจะแก้เอสเปิดไหม
อ่า
ก็ไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานไปต่างๆนะ
ไปอีกทางเลย
เขาก็ไม่เข้าวัดเขาไม่เขาไปทางหนึ่ง
อ่า
คือเขาก็
เป็น escapist มันก็เป็นกลุ่มๆของเขา
เออ
แต่ทำไมไม่ลองว่าให้มาผสมกันพวกที่เนี่ยต้องเอาไม่ใช่ไม่ไม่ไม่คิดหนีโลกอย่างเดียวต้องมาสร้างโลกด้วย
อืม
แต่อย่าสร้างโลกแบบรุนแรงนะ
อืม
แบบพิธีแทนแบบไอ้อมชิลิเคียวนี่ธรรมกายนี่ไม่ไหวนะ
อ่าเข้าใจอาจารย์
นะไอ้นี่เป็นการทำลายของเก่าแล้วสร้างใหม่ที่มันแล้วเถอะ
อืม
โอ้
ค่ะอาจารย์อาจารย์ขอเรียนถามนิดนึงองค์กรสังฆาธิการแห่งคณะสงฆ์ไทยนี่อาจารย์รู้จักไหมคะ
ผมไม่รู้จักแล้วผมไม่อยากยุ่งกับพวกพระมีมีบรรดาศักดิ์อ่ะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ผม
เขาเขามีตัวตนจริงๆหรือเปล่าคะอาจารย์
นะฮะ
เขามีตัวตนกันอยู่จริงๆไหมคะองค์กรนี้
ผมว่ามัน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 มีตัวตนที่ปัญหาตัวตนมันมีทำไมไม่มีตัวตนได้ไงมันก็รวมกลุ่มกันไปตัวตนขนาด
อืมอืม
มีตัวตนขึ้นมาเอง
ปัญหาว่าปัญหาก็คือว่าพวกนั้นเป็นพระหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ไหมปัญหาเวลานี้เวลานี้ที่บอกว่าปกป้องกันเนี่ยว่าอะไรก็พระหมดอ่ะถามว่าจริงๆแล้วมีพระกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
โอ้
ไม่เคยปรากฏ
จริงๆมันก็คือกลุ่มผู้เสียประโยชน์อ่ะ
ใช่แล้วไม่เคยมีชื่อใครว่าชัดเจนว่าเป็นสมาชิกด้วยนะ
ก็ปรากฏขึ้นมาเองไม่มีที่มาที่ไปปรากฏตัวขึ้นมาเฉยๆปรากฏขึ้นมาเฉย
ล่าสุดมีแถลงการขึ้นป้ายเลยค่ะอาจารย์คะขอให้วัดโรงเรียนปริยัติธรรมเนี่ยไม่รับเงินอุดหนุนจากพศจนกว่าจะเปลี่ยนแปลงผู้นำ
แล้วนี่ไงมันรักษาการรัฐซ้อนรัฐอยู่เนี่ยคุณเรียนได้
อืม
ๆ
เราเป็นชาวบ้านเราเอามั่งนะ
อาจารย์แล้วเราจะ
ไหนเราไม่จองกฐินดี
แล้วแล้วเมื่อกี้ยกตัวอย่างมาอย่างอาจารย์สอยกตัวอย่างว่าถ้าพระไปมีอะไรกับผู้หญิงก็ถวายกางเกงจับสึก อย่างนี้ประชาชนจับพระไม่ดีสึกทำยังไงอาจารย์ ขั้นตอนทำไง
มันก็รู้พิธีการด้วยอันนี้มันเรื่องชุมชนก็เช็คอยู่นะ
อืมอืมอืม
เรื่องชุมชนมันมีมันไม่มีอำนาจเลยเนี่ย
อืมอืม
ก่อนนี้พระทำไม่ดีเขาไม่เอาด้วยนะอย่างที่อาจารย์สุลักษณ์ท่านว่า
อืม
เขาก็ไม่ทำบุญให้
อืมอืม
อยู่ไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเราทำเป็นเป็นอะไรผิดเพศเป็นตำนานก็ไปหาฉี่ก็เอาไปหี่เลย
อืมอืมอืม
เขาทำอย่างนั้นน่ะเขามีบทเขามี sanction ที่มีทั้งรุนแรงและไม่รุนแรงนะ
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
ตอนนี้ชุมชนมันไม่มีอำนาจเลย
อืม
ต้องมาจากข้างบนมาจากข้างนอกหมดใช่ไหม
เออเราเราเราไปรอรัฐบาลต้องใช้มาตราสี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่ว่าก็มันก็ใช้ได้เฉพาะบางจุดแต่บางทีมันก็มีผลกระทบทางอื่น
อ่าเพราะนั้นชาวบ้านเองแหละต้องลุกขึ้นมา
ใช่อย่างในหลวงนี่ท่านแก้ท่านแก้โดยวิธีนั้นท่านออกไปแล้วสัมพันธ์กับชาวบ้านและเขาทำใช่ไหม
อ่าคือเขา
แม้อย่างไอ้หมู่บ้านทางภาคเหนือนี่ที่มันเกิดขึ้นมาเป็นชาวเขากลายเป็นคนไทยหมดมีฐานะดีมีความ แล้วก็ไอ้ในกรุงเทพเลอะเทอะ
อืม
มีที่ไหน
คือมันต้องต้องใช้คำว่าอะไรระเบิดจากภายในนะ
ใช่ใช่ใช่ว่าเนี่ยแล้วรวมการการศึกษาก็ต้องให้เข้มข้นไม่ใช่แบบกระทรวงศึกษาจัดการอย่างนี้
อืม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 
ครับแต่ว่าอันนี้ต้องถือว่าโดยสรุปแล้วเราถือว่าเป็นนิมิตหมายที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจะเป็นข้อดีให้กับสังคม
ผมคิดว่ามันเรื่องมันระเบิดออกมาเนี่ยดีแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าอย่าปล่อย
อย่าปล่อยอืม
อืม
ตนเอง
ครับ
ใช่ไหมฮะก็ต้องตั้งคำถามไปก่อนเนี่ยมันลักษณะรัฐซ้อนรัฐไหมแล้วมีปัญหาเกิดคอร์รัปชันขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
วันนี้ต้องขอรบกวนอาจารย์ไว้ณที่นี้ก่อนนะครับอาจารย์ครับยังไงเรื่องนี้เรายังต้องคุยกันต่อนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับ ครับครับขอบคุณครับครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์รบกวนครับกราบครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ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 